มหาศึกแห่งสัจธรรม ยกที่ แปด ว่าด้วย จุดจบของสรรพสิ่ง เจริญพรโยมวาสนา ทุกสิ่งที่มีการเกิดขึ้น ย่อมมีการดับไปเป็นธรรมดา นี่คือสัจธรรมที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าเราเสมอ จากชีวิตของแมลงเม่าไปจนถึงการดับสลายของดวงดาว คำถามในยกนี้จึงมีอยู่ว่า ในบั้นปลายสุดท้ายแล้ว เอกภพและสรรพสิ่งทั้งหมดจะจบลงอย่างไร อาตมาขอเชิญนักชกจากมุมแดง วิทยาศาสตร์กายภาพ ผู้มีทฤษฎีเกี่ยวกับจุดจบของจักรวาลหลายรูปแบบ ขึ้นมาแสดงทัศนะก่อน
ในฐานะตัวแทนของมุมแดงสำหรับอนาคตของเอกภพนั้น วิทยาศาสตร์ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดเพียงหนึ่งเดียว เหมือนเช่นทฤษฎีบิ๊กแบงนะเจ้าคะ แต่มีฉากทัศน์ที่เป็นไปได้หลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับปริมาณของสสารและพลังงานมืดที่มีอยู่ในเอกภพนะเจ้าค่ะ แต่ทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในปัจจุบัน โดยอิงจากกฎข้อที่ สอง ทางอุณหพลศาสตร์และหลักฐานการขยายตัวเร็วขึ้นของเอกภพ มีชื่อว่าการตายของความร้อน หรือ Big Freeze เจ้าค่ะ ทฤษฎีนี้ทำนายอนาคตอันยาวนานและเยือกเย็นไว้ว่า หนึ่ง คือ เอกภพจะขยายตัวไปตลอดกาล พลังงานมืดจะผลักดันให้กาแล็กซีต่างๆ เคลื่อนที่ออกจากกันเร็วขึ้นเรื่อยๆ จนแสงจากกาแล็กซีที่ห่างไกลไม่สามารถเดินทางมาถึงเราได้อีกต่อไป ท้องฟ้าในยามค่ำคืนจะมืดสนิท สอง คือ ดาวฤกษ์จะมอดดับไป เมื่อเวลาผ่านไปนับล้านล้านปี ดาวฤกษ์ทั้งหมดจะใช้เชื้อเพลิงจนหมด และมอดดับไป เหลือเพียงซากดาวที่เย็นชืด เช่น ดาวแคระดำ หรือหลุมดำเจ้าค่ะ และ สาม คือ สสารจะสลายตัว เมื่อเวลาผ่านไปยาวนานจนจินตนาการไม่ถึง โปรตอนอาจจะสลายตัวไป ทำให้สสารทั้งหมดหายไป และ สี่ คือ อุณหภูมิจะเข้าสู่ศูนย์สัมบูรณ์ ในท้ายที่สุด แม้แต่หลุมดำก็จะระเหยไปจนหมดสิ้น เอกภพจะเข้าสู่สภาวะสมดุลทางอุณหพลศาสตร์อย่างสมบูรณ์ ทุกอย่างจะมีอุณหภูมิเท่ากันใกล้เคียงศูนย์สัมบูรณ์ จะไม่มีการถ่ายเทพลังงานใดเกิดขึ้นอีกต่อไป เอกภพจะดำรงอยู่ในสภาวะที่เยือกเย็น ว่างเปล่า และไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลยชั่วนิรันดร์ นี่คือจุดจบที่เยือกเย็นและว่างเปล่า ตามที่วิทยาศาสตร์ทำนายไว้เจ้าค่ะ
เป็นภาพอนาคตที่น่าครุ่นคิดอย่างยิ่ง จุดจบที่ทุกอย่างหยุดนิ่งและสงบลงโดยสิ้นเชิง ช่างเป็นทัศนะที่ยิ่งใหญ่และน่าสะเทือนใจ เอาละถึงคราวของนักชกจากมุมน้ำเงินบ้าง พระอภิธรรม ท่านมีทัศนะต่อจุดจบของสรรพสิ่งนี้ว่าอย่างไร เชิญโยม
ในฐานะตัวแทนของมุมน้ำเงิน พระอภิธรรมมองจุดจบ ในลักษณะของวัฏจักรที่ไม่มีวันสิ้นสุด เช่นเดียวกับจุดกำเนิดเจ้าค่ะ โดยจะแบ่งจุดจบออกเป็นสองระดับ คือระดับของโลกธาตุและระดับของสัตว์โลก ระดับแรกคือจุดจบของโลกธาตุหรือที่เรียกว่า สังวัตกัป พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ว่า โลกธาตุและจักรวาลนั้นมีอายุขัยจำกัด และจะถึงการพินาศลงเป็นคราวๆ ซึ่งการพินาศนั้นมีสามรูปแบบคือ พินาศด้วยไฟ พินาศด้วยน้ำ และพินาศด้วยลม แต่นี่ไม่ใช่จุดจบที่แท้จริง เพราะหลังจากช่วงเวลาที่ว่างเปล่าไปยาวนาน โลกธาตุและจักรวาลก็จะเริ่มก่อตัวขึ้นมาใหม่อีกครั้ง เป็นวัฏจักรที่หมุนเวียนไปเช่นนี้ไม่สิ้นสุด ระดับที่สองคือจุดจบของสัตว์โลก หรือสังสารวัฏสำหรับสัตว์โลกที่ยังไม่หมดกิเลส จุดจบนั้นไม่มีอยู่จริง แม้โลกธาตุจะพินาศไป สัตว์ทั้งหลายก็จะไปเกิดในภพภูมิที่ยังไม่ถูกทำลาย เมื่อโลกธาตุสร้างขึ้นใหม่ ก็จะกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในโลกนี้อีกครั้งหนึ่ง สังสารวัฏนี้จึงไม่มีจุดจบ และระดับสุดท้ายคือ จุดจบที่แท้จริง หรือนิพพาน จุดจบที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียวในคำสอนของพระพุทธศาสนา คือการสิ้นสุดแห่งทุกข์ หรือพระนิพพาน นี่ไม่ใช่จุดจบของจักรวาล แต่เป็นจุดจบของการเวียนว่ายตายเกิดของแต่ละบุคคล ซึ่งเกิดขึ้นได้จากการเจริญมรรคมีองค์แปดจนสามารถดับสิ้นเชื้อคืออวิชชาและตัณหาได้อย่างสิ้นเชิง เมื่อนั้นวงจรแห่งทุกข์จึงจะหยุดหมุนลงโดยสมบูรณ์ ดังนั้นสำหรับพระอภิธรรมแล้ว จุดจบของโลกนั้นเป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่งในวัฏจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่จุดจบของความทุกข์คือเป้าหมายสูงสุดที่บุคคลสามารถไปให้ถึงได้ด้วยความเพียรของตนเองเจ้าค่ะ
สาธุ เป็นการแยกแยะระหว่างจุดจบของโลกกับจุดจบของทุกข์ได้อย่างชัดเจนยิ่งนัก บัดนี้ทั้งสองฝ่ายได้แสดงทัศนะของตนแล้ว อาตมาจะขอวิเคราะห์ชี้ประเด็นในยกนี้ ประเด็นที่หนึ่งว่าด้วยจุดจบแบบเส้นตรงปะทะจุดจบแบบวัฏจักร วิทยาศาสตร์มองว่าจุดจบของจักรวาลเป็นปลายทางสุดท้ายแบบไปไม่กลับ ในขณะที่พระอภิธรรมมองว่าจุดจบของโลกเป็นเพียงช่วงหนึ่งของวัฏจักรการเกิดดับที่ไม่สิ้นสุด ประเด็นที่สองว่าด้วยจุดจบของสรรพสิ่งปะทะจุดจบของตัวเรา วิทยาศาสตร์มุ่งอธิบายชะตากรรมสุดท้ายของจักรวาลทั้งหมด ส่วนพระอภิธรรมมุ่งเน้นไปที่ชะตากรรมของสัตว์โลกแต่ละตน และชี้ทางออกจากวงจรนั้นคำตัดสินในยกที่ แปด ในยกนี้อาตมาขอยกให้ทั้งสองฝ่ายเสมอกัน แต่เป็นเสมอที่พูดกันคนละเรื่องแต่กลับมีความหมายที่ลึกซึ้ง เหตุผลก็คือ วิทยาศาสตร์ได้ให้ภาพของอนาคตทางกายภาพที่น่าครุ่นคิดและตั้งอยู่บนหลักการที่หนักแน่น การมองเห็นความไม่เที่ยงในระดับจักรวาลเช่นนี้ สามารถกระตุ้นให้เกิดสังเวชธรรมได้เป็นอย่างดี ในขณะที่พระอภิธรรมได้ให้ทางออกที่มีความหมายและเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราในปัจจุบัน แทนที่จะรอคอยจุดจบอันไกลโพ้นของจักรวาล พระองค์ทรงสอนให้เราสร้างจุดจบแห่งทุกข์ของเราเองได้ที่นี่ เดี๋ยวนี้ ช่างน่าคิดว่าแม้วิทยาศาสตร์จะบอกว่าจักรวาลจะจบลงด้วยความว่างเปล่าเยือกเย็น แต่พระพุทธศาสนากลับบอกว่า เราสามารถเข้าถึงความสงบเย็น คือนิพพานได้ก่อนที่วันนั้นจะมาถึงนับอสงไขยปี ยกต่อไปเราจะมาเปรียบเทียบเครื่องมือที่แต่ละศาสตร์ใช้ในการค้นหาความจริงเหล่านี้